เป็นโรงงานทำเสื้อผ้าค่ะ แล้วตั้งใจมาดูงานที่นี่ มาดูอุปกรณ์
ตอนนี้ทำธุรกิจเสื้อผ้าครับ เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นเน้นเป็นผู้ชาย
ไม่ได้มีธุรกิจส่วนตัวอะไร แต่ว่าที่มาที่นี่คือตัดสินใจว่าอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าของเด็กอะค่ะ
ดีมากครับได้เปิดโลกธุรกิจมากมาย จริงๆมันไม่ได้มีแค่เสื้อผ้าที่เรารู้สึกว่ามันไปทำต่อที่ไทยได้ มันมีไอเดียเยอะแยะมากมาย กระเป๋าแว่นตาอะไรแบบเครื่องประดับเยอะแยะครับ จริงๆก็อยากเดินให้ครบนะครับ มันก็ไม่สามารถเป็นไปได้ เพราะว่าตลาดเขาใหญ่มาก เมื่อวานไปเดินดูตลาดผ้าก็คือเดินแค่ชั้นที่2ชั้นเดียวก็ทั้งวันแล้วอะไรเงี้ย
โหดีมาก ดีเกินคาดเลย ไม่ทราบเลยนะว่าจะดีขนาดนี้
กินหรู
กินหรูอยู่ดี
แล้วก็มาเจอเพื่อนๆ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ได้ประโยชน์มากมากกว่าที่คิดค่ะ
รู้สึกประทับใจโค้ชบีนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนให้คำแนะนำเป็นอย่างดี ในสิ่งที่เราต้องการรู้ต้องการทราบเนี่ย ก็จะมีคนช่วย support ให้ข้อมูลตรงใจที่เราอยากได้อะค่ะ
ไอเดียมันเยอะร้านมันเยอะใครที่อยากจะมาก็ลองมาดูครับ น่าจะได้อะไรกลับไปเยอะมากครับ ที่นี่ถูกกว่าเยอะครับเพราะที่นี่คือต้นทางครับ
วันนี้ได้อุปกรณ์ถูกใจและราคาถูกด้วย โค้ชบีเนี่ยจัดได้ดีตั้งใจทำงานแล้วก็ดูแลพวกเราดีมากเลย คือเราสองคนเนี่ยเป็นคนที่อายุมากที่สุดในทีมนี้
เออ
<laughs> แล้วได้รับการดูแลที่ดี ดูแลเหมือนเราเป็นแก่จริง ๆ แต่ความจริงเราอายุเยอะแต่เราไม่แก่นะ
อืม
ไกด์ดีมากไกด์คอยช่วยเหลือ แม้กระทั่งการถือของดูแลน้อง เพราะว่าเอาน้องมาด้วยทุกอย่างคือน้อง support ไกด์ดีมากค่ะสำหรับตัวเองเนี่ยขนาดเรามีเด็กมาด้วยเนี่ยก็กลัวเหมือนกันว่าเราจะแบบมาไหวมากับทัวร์ขนาดนี้ได้ไหม แต่ที่เนี่ยดูแลดีมาก ให้คำแนะนำดีมาก เหมือนเรามาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับตัวเอง เปิดโอกาสที่ดีให้กับตัวเองอะค่ะโค้ชบีใจดีและน่ารักมาก ให้คำแนะนำดีมาก รวมถึงแฟนโค้ชบีน้องโค้ชบีคุณพ่อโค้ชบีทุกคนดีมาก แม้กระทั่งเพื่อนร่วมทริปทุกๆ คนที่มาในทริปนี้ก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ
ไกด์เนี่ยถือว่าเป็นระดับผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลย เขาจะเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับอะไหล่ผ้า เครื่องแต่งกายอะไรเงี้ยเขาจะถนัดทางโค้ชบีได้เลือกไกด์ให้ตรงจุดกับที่เราต้องการนะครับ ก็คือถามอะไรตอบได้อะไรเงี้ยครับ คือเก่งจริงฮะเก่งจริงเชี่ยวชาญจริง
ขอเชิญชวน
ทุกคน
ทุกคนนะคือถ้าอยากจะหากิจการเป็นของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็มีความก้าวหน้ามาเลยมา
ไม่ผิดหวังเลย ไม่ผิดหวังเลย
นะฮะอันนี้รับประกันได้เลย
ค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากมาตลาดแห่งนี้นะครับแต่มาไม่เป็นนะครับ รอบต่อไปที่โค้ชบีจะพามานะครับ รอบ VIP นะครับวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับ ส่วนรอบยอดนิยมนะครับวันที่ 21 ถึง 24 กรกฎาคมนี้ครับ ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์